สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา สอนคอมโบ Yi Sun-shin นั่นเองนะ
Our victory will be decisive.
ครับตามที่ทุกคนอยากดูนั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเนี่ยเราต้องรู้ passive ของ Yi Sun-shin แล้วก็สกิลของ Yi Sun-shin ก่อนนั่นเองนะครับ passive ของ
A true warrior never backs down from a fight.
Yi Sun-shin จะ เป็นการตีสลับนะ ครับผมระหว่างฟันกับยิงนะฮะอ่าแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะฮะ โอเค จะติด critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราสลับกันนะครับอ่าแบบนี้นะฮะ
I go wherever the wind takes me.
แต่ถ้าเรา ยิงเข้าไปสองทีหรือว่าฟันสองทีเนี่ยโดยที่เราไม่ได้สลับนะครับมันก็จะติดคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับแต่แค่สองทีนะครั้งที่สามเนี่ยจะไม่ติดแล้วนะครับเราต้อง reset passive โดยการกดสกิลสองครับฟัน ใส่อากาศ
Only by facing the enemy can one know his true self.
อ่ะ passive ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ฟันใส่อากาศหรือว่า เราจะยิงใส่ศัตรูก็ได้ครับแบบนี้ฮะอ่ะเห็นไหมมันก็จะขึ้น มาครับเป็น passive นะนั่นเอง
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
โอเค ประมาณนี้สำหรับ passive แล้วไปดูสกิลหนึ่งของ Yi Sun-shin กันนะครับสกิลหนึ่งของ Yi Sun-shin จะเป็นการสกิลสไลด์นะผม ทิ้งไปในทิศทางที่
A good army should be flexible,
เราเลือกนั่นเองนะสามารถสไลด์ข้ามกำแพงได้แบบนี้ครับอ่ะ
like water.
สไลด์ข้ามกำแพงได้แล้วก็มี immune นะคือหลบซีซีนั่นเองนะครับแบบนี้ปั๊บเห็นไหม ต้านซีซีครับผมแล้วก็สกิลหนึ่งเนี่ยสามารถลด
A true warrior
cooldown ได้ด้วยนะครับการตี การตี passive นี่นะ อ่ะสไลด์ไปแล้วนะดูครับตี passive ยิงฟันยิง
I go wherever the wind takes me.
ฟันยิงฟันเห็นไหม สกิลหนึ่งก็จะลด cooldown ตามที่เราตีนั่นเองนะครับสกิลที่สองของ Yi Sun-shin จะมีสองแบบนั่นเองครับสกิลสองอันแรกคือเป็นการกดค้างครับเป็นการยิงธนูไปในทิศทางที่
Our victory will be decisive.
เราเลือกนะครับอ่าแบบนี้นะ ความแรงของสกิลสองเนี่ยเวลากดค้างจะขึ้นอยู่กับระยะการที่เรางานนะครับถ้าไกลเท่าไหร่ยิ่ง damage แรงเท่านั้นนะครับผมเนี่ยสุดสายคือหกร้อยห้าสิบนะครับแบบไม่มีของนะแบบใกล้ๆอ่ะเห็นไหมสามร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับ
My
ส่วนสกิลสองตอนที่เราไม่ได้กดค้างครับจะเป็นการฟันอากาศครับนี่แบบนี้ฮะหรือเป็นการฟันศัตรูนั่นเองนะ สร้างความเสียหายด้วยนะครับ ก็คือสกิลสองเนี่ยสามารถเล่นฟรีสไตล์นะครับจะเอาเป็นปิด ศัตรูห
Stay loyal.
รือว่าใช้เป็นการ reset passive ก็ได้นั่นเองนะ
Stay humble.
ต่อมาเป็น ulti ของ Yi Sun-shin ครับ Yi Sun-shin จะเรียกเรือมาครับแล้วก็เปิด map นั่นเองนะ ulti ของ Yi Sun-shin ครับจะเป็นการเรียกเรือออกมาครับเนี่ยฮะแล้วก็เปิด map ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของ map นะครับสามารถเห็นได้หมดเลยนะครับถ้าแล้วก็เนี่ย เรือ E จะอยู่
Only by facing the enemy can one
สิบห้าวินั่นเองนะแล้วก็จะปล่อยเรือได้อีกหนึ่งรอบนะครับเนี่ยเป็นการ stun ศัตรูแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ปล่อยฝนกระสุนลงมานั่นเอง
Duty.
วิธีการ combo คือเราจะกด ulti ก่อนนะครับเพื่อเปิด map อ่ะอย่างเงี้ยเราเห็นทุกคนนะ และเราจะทำการสกิล ulti ไปแล้วก็สไลด์ไปหาศัตรู
If you can predict the enemy's moves, you won't be defeated.
นะครับ เพื่ออะไรเพื่อล่นระยะการที่ ulti ของเราลงหัวนะครับเพราะว่า ulti ของเราเนี่ยมันช้านะกว่าจะลงหัวเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยมี โอกาสหลบได้นั่นเองนะ
Stay loyal.
เราก็เลยต้องสไลด์เข้าไปเพื่อทำให้ ulti มันลงหัวเร็วขึ้นนั่นเองนะ
Victory will be decisive.
ulti ไปสไลด์แล้วก็ยิงตี basic ครับแบบนี้ฮะ ทำไปเรื่อยๆนะถ้าสกิลถ้าศัตรูหนีก็สามารถปิด damage ด้วยการนี่ครับ ยิงสกิลสองได้นั่นเองหรือว่าใช้สกิลสองในการฟัน อากาศแล้วก็ไปยืนตี
I go wherever the wind takes me.
basic เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ คอมโบ Yi Sun-shin มีประมาณนี้เลยนะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ เป็นการที่เราจะเพิ่มบอทมาสองตัวนะครับ แล้วเราจะยิงใกล้ๆตัวแรกเข้าไว้ครับ แล้วก็ฟันตัวแรกนะ ฟันตัวแรกนะครับ แล้วก็ยิงตัวสองครับ อ่ะแบบนี้ครับ แล้วต้องเปิดการโจมตีอัจฉริยะด้วยนะครับ นี่ครับทำไปเรื่อยๆนะหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะเพิ่มบอทอีกตัวหนึ่งมายิงก็ได้นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าวันละสักสิบห้านาทีหรือว่าแบบวันที่เราตามที่เราชอบตามที่เราแบบมีเวลาว่างมาซ้อมก็ได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการสอนคอมโบ Yi Sun-shin นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้ และอยากดูตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยครับว่าอยากดูตัวอะไรนั่นเองนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ